โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ก็ตามพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีนะครับไปจากมารดาบิดาหรือผู้ปกครองผู้ดูแลนะครับ ให้จับกุมนายพนมโพเสียงนะครับไปส่งที่สภ.เมืองประตูน้ำจุฬานะครับ ภายในอายุความปีห้าหกนุ่นเนาะ
ครับ
เออนะครับเรามีสิทธิ์จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้เนาะ
ปีห้าหก ครับ
ถ้าเราให้การ อ่ารับฟังได้นะครับมีสิทธิ์จะพบทนายนะครับมีสิทธิ์จะปรึกษาเมื่อเจ็บป่วยนะเดี๋ยวพี่จะพาตัวเราไปที่ไปลงประจำวันที่
ครับ
ที่ระยอง
ที่ระยอง
นะเมืองระยองก่อนนะเดี๋ยวพี่จะค้นตัวเราก่อนเนาะเอายืน
ยืนครับยืน
ยืน เป็นลมเลยเหรอเป็นลมเลย
ไม่ใช่
<laughs> โอเค
เรียกค้นตัวนะ
ไม่เคยถูกถูกจับจับทำไมจับนี้เนาะ
ไม่เคย
ไม่เคยเนาะ
โอเค
หนีมาอยู่นี่นานยังเนี่ย
ก็ผมก็มาปกติครับผมก็กลับบ้านตลอด
ทำทำธุรกิจอะไรเงินกู้หรือไงเฮ้ย
ไม่ได้ทำ เอาไว้ก่อน
เนาะ พี่พันตำรวจโทสุรศักดิ์นะครับมาจากเป็นสารวัตรจากปคมนะครับกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะแล้วเดี๋ยวใส่กุญแจมือมือใหญ่เกินอ่ะ
ครับ
ลมจับเลยเหรอ
ครับ
ลมจับเลย
ไม่ได้มันเป็นโรคหอบนะใช่
เป็นโรคอยู่แล้วอ่าโอเค เนาะ ผมใส่กุญแจมือก่อนเดี๋ยวพี่อ่านหมายให้ฟังเนาะ อ่ะ อ่านอ่านดูให้หน่อย เห็นเห็นโหมือใหญ่มากเลยเนี่ย
ครับ
ผู้ใหญ่
โอ้โหใส่ใส่ก่อน อันนี้อะไรบ้างจัดการเลยให้เก็บไว้ ใส่
ใช่ใช่
อ่ะ
พี่มันบิดอยู่
ไม่เป็นไรฟังใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยถอดได้
อืมโอเค
รู้ไหมมาพี่หมายเรื่องอะไรเนี่ยรู้ไหม
ไม่ใช่กระเป๋า
รู้นะ
ครับ
รู้นะอ่ะอันนี้พี่อ่านหมายจับให้ฟังนะจากจากศาลจังหวัดธนบุรีนะ
ธนบุรีเหรอ
อ่า
ไม่ใช่ธัญบุรี
ธัญบุรีธัญบุรี
ธัญบุรี
อ่านะครับ อ่าให้จับกุมนะครับนายพนมพรรู้อยู่แล้ว
ตอนแรกตอนแรกอะอันเนี้ยคดีเนี้ยผมผมรู้แต่ทีเนี้ย
เหรอ
ถามว่าพูดไปก็ผมก็ผิดอยู่ดี
มันเด็กเด็กก็คือเด็ก
ใช่
ถูกไหมเด็กคือเด็ก
แต่ทีเนี้ย
เอ็งไม่ต้องร้อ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 ง
ไม่ได้ร้องพี่คือผมพยายามจะบอกว่า
ลูกผู้ชาย อืม
คือเขามาหากินกับเราอย่างเงี้ย
อืมมันไม่ใช่หรอกอืมไปเอาไป
บัตรบัตรบัตร
พฤติการมันไอ้พาไปตรงสะพานแล้วพาไปเข้าบ้านเหรอถามว่าถูกไหมล่ะมันก็ไม่ถูกหรอกถูกไหมเออเราลูกชายเว้ย
ครับ
เนาะเกมคือเกม จบคือรับสภาพไป ขึ้นรถ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว